คืออุปกรณ์ติดตั้ง power ที่ช่างไปซื้อมานะคะ นี่ในตัวเก่านี่ใช่ นี่อันนี้ตัวเก่า เขาเรียกอะไร ไม่ใช่ power ปะ
กระปุกพวงมาลัย
กระปุกพวงมาลัย แต่นี้เราจะ
power
มาติดตั้งใหม่ เราก็ไปซื้ออุปกรณ์มาแล้วนี่ ครบทุกอย่าง เหลือทำการติดตั้งนี่แหละ นี่ อันนี้ตัวเก่า อันนู้นตัวใหม่
โอ้ยตกใจ นึกว่าใหญ่พัน
ช่างก็กางตรงกางเต็นท์ แล้วก็แกะ อะไรที่เขาที่จะทำนี่แหละเกี่ยวกับของเขาเนี่ยเนาะเขารู้เนาะ แกะออกเมื่อกี้ก็แกะออกไปแล้ว แกะฝาโปงแกะ อะไรออกนะ แกะมะนงหม้อน้ำออก เพื่อจะติดตั้ง power ให้คุณลุงนะคะ คุณลุง ขี่ผ่าน บ้านหน้าบ้านทุกวันแหละ ก็คุยกันเรื่องรถเรื่อง ทำรถทำนู่นทำนี่ถาม อาการเป็นอะไรยังไง อันไหนที่เรา ตอบได้ เราก็บอกอาการบอกสาเหตุแต่ว่า ตัวนี้คุณลุงเขาอยากติดตั้ง power ช่างเราก็ทำการ ติดตั้งให้จ้านี่เขาก็ได้แกะนู่นแกะนี่ออกมาเตรียมแล้ว แต่นี่แหละอุปกรณ์ ของใหม่ 10,000 กว่าบาท ใช่ไหม ช่างไปซื้อเมื่อวานเนี่ย ช่างไปซื้อเองกับมือเมื่อวาน ซื้อเองติดเองนะจ๊ะ
เปลี่ยนจากนี่
ไหน
ของเดิมมูเล่2ร่องเปลี่ยนเป็น3ร่อง
อ๋อ
ของเดิมเป็น ลูกรอกตั้งสายพาน ก็เปลี่ยนเป็น ปั๊ม power
เป็นปั๊ม 10,000 กว่าบาทเลยเนาะ
มาเป็นกล่อง
เป็นชุดดิใช่ป่ะ
มาเป็นชุดพร้อมน้ำมัน
ชุด ของอะไรนะ รุ่นอะไร
มังกรทอง
isuzu มังกรทองจ้า
สมัยก่อนหลักพันสมัยนี้หลักหมื่น หายาก
โอ้แพงมากแล้ว ดูดิ แต่ก็หาได้เหมือนเดิมเลยใครว่าอะไรไม่มีใช่ไหม
หมื่นกว่าบาท
ขนาดรถตั้งกี่สิบปีเขาก็ยังมีอะไร มีของให้ทำเหมือนเดิม
ตาช่างก็บอกติดตั้ง power 20,000 เติมอีก 50,000 ไปซื้อรถใหม่
บ้า มันคนละสเต็ปกันเลยมันคนละอันนี้กันเลย
ไปซื้อรถใหม่ ซื้อรถใหม่ที่มี power เลย
บ้าที ต้องเสียเงินกี่แสนต้องไปซื้อรถใหม่ อันนี้เราเสียเงินหลักหมื่น ซื้อมาติดตั้งเองเนี่ยทำเองได้ นี่เราก็รื้อออกมาแล้ว รื้อออกมาแล้วนี่ เช็คก่อน เช็คอุปกรณ์เพื่อเอาไปติดตั้ง หม้อน้ำ เช็คดูวัดดูใช่ไหมว่า แต่ว่าเขาก็หยิบตรงรุ่นมาให้แหละใช่ไหม เนี่ย สายพงสายพานมีหมด ครบชุดเขาแหละ ชุด power อะเดี๋ยวไปดูช่างอ่ะ นี่ เทียบเลยจ้า ก็ติดไม่ยากใช่ไหม
อืม
ติดไม่ยากค่ะ ติดไปแล้วก็จะได้ขับ เบาแรง เวลาปุ่งอะไรนะเวลาหมุนพวงมาลัยเนาะ รู้คุณลุงเขาไปไหนเนี่ยเขาเอารถมาทิ้งไว้ให้ทำแล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ติดตั้ง power โดยช่าง บรรลัยการช่าง <laughs> โอ้ยฟังจากชื่อใช่ไหมไม่ใช่หรออันนี้เขาตั้งกันขำๆ เตรียมแล้วแหละเตรียมใส่ ทำเองคนเดียว แล้วก็ลูกมือ ก็ไม่ยากหรอกเขาทำเป็นช่างเขาทำเป็น รถใหม่ป้ายแดงเลยนะเนี่ย isuzu ด้วยนี่ ก็ถามกันทุกวันคุยกันทุกวันเรื่องรถ คุยกันตกลงกันได้โอเค รับทำค่ะ ขอบคุณคุณลุงที่ไว้ใจ เราก็พร้อมบริการ จัดทำให้เลยค่ะ ป้ายแดงไม่เมื่อก่อนเขาไม่มี power มาให้นะ แล้วทำไมเขาไม่ใส่ power มาตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่แรกเลย เป็นรถไม่มี power เนาะเราต้องมาหาใส่เองใช่ปะ
สมัยก่อน มี power ไม่มี power
อ๋อ
แต่
เดี๋ยวนี้มีหมดแล้วเนาะ แต่เราก็สามารถใส่ได้
สมัยก่อนป้ายแดง300,000ตอนเดียวไอ้แคป300,000กว่าเอง
เองเหรอคำว่าเองนี่นะโอ้โห
เดี๋ยวนี้มัน600,000กว่า แพงที่ผาย
<laughs> รถใหม่ไง รถใหม่นี่ ใส่ไปเลย ใส่ตรงนู้นใส่ตรงนี้ใส่ตรงนั้น ต้องใส่ให้ครบ เราละเอียดอยู่แล้วแหละ ในเรื่องการประกอบอะไร <laughs> ใช่ไหม จับตรงนี้ประกอบตรงนั้นจับตรงนั้นใส่ตรงนี้อ้าวไม่ใช
โอ้ เจอน็อตคอ่น้ำเลย
ต้องเอาอะไรคัน
จะรั่วผม
ใครบอกซื้ออะไรนะติดตั้ง power เท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ยไปซื้อรถใหม่จะบ้าไงล่ะ
ซื้อรถรุ่นนี้
โอ้ที่จะไปซื้อทำไมตั้งเท่าไหร่แล้วเสียเงินแค่หมื่น กว่าบาทเนี่ยหมื่นหน่อยๆเองเนี่ย แล้วเป็นบ้าจะไปต้องไปเสียเงิน หลายหมื่นเลยเหรอเพื่อที่จะซื้อรถใหม่คันใหม่ คันเก่าเราก็สามารถติดตั้งได้
ไม่คอน้ำจะรั่วหรือเปล่า
ค่อยๆทำค่อยๆประกอบ
ต้องถอดน็อตตัวนี้
แกะมารื้อมาก็มีหลายอย่างที่รถจะต้องทำแต่ว่าเราก็ทำแค่ที่เขาให้ทำแค่นั้นนะจ๊ะ เนี่ย เหมือนอะไรนะ อันนี้อะไรนะที่บอกว่าเนี่ย ลูกปืนล้อเหรอ อันนี้ใช่ไหม นี่จานนะ นี่ลูกปืนเหรอ มา อันเนี้ย หลวม แล้วก็มีอะไรอีกไม่รู้เยอะแยะเลย โอ้แล้วก็มีข้างในนู่นแหละ ที่ช่างเห็นนะ เป็นรถแกขับ เข้าสวนเข้าอะไรอย่างเงี้ยแหละ แกก็ไม่ค่อยได้ ดูแลเนาะ นี่ไง ยกมาติดตั้งเลยจ้า มันก็ทำง่ายๆเนาะแค่เรามีงบ มีตังอะมีตังซื้อมาทำอะ power ใส่แล้วก็จะได้ขับคล่องตัว หมุนพวงมาลัยอย่างว่าเนาะคนแก่ขับเนาะจะได้แบบไม่หนักไม่ไอ้นี่ก็จะได้เบาแรงคนแก่ไป ช่างทำให้จ้าช่างทำให้ได้ คุยกันตกลงกันแล้วโอเคช่างรับทำจ้า ลุงก็เอารถมาทิ้งไว้ เดี๋ยวให้ช่างทำงานไม่ยากอ่ะ ใส่ไอ้ข้างบนแล้วใช่ไหม
ยัง
นี่ นะน็อต ติดตั้งไม่ยาก ก็ไม่ยากนะเนาะสำหรับคนเขาทำเป็นน่ะ สำหรับช่างหลายคนเนี่ยใครก็สามารถทำได้เลยจ้า แต่อันนี้เราทำกันเองที่บ้านนี่แหละ
คนเจอตาน้ำต่างหาก ต้องถอด
ถอดไหน
ถอดน็อตนี่ เสื้อวาล์วน้ำจะรั่วหรือเปล่าว่าวาล์วนะ
ค่อยๆค่อยๆถอดดิ
ต้องยึดตัวนั้นตัวหนึ่งด้วย
เหรอ นี่เลย มันก็มีหลายขั้นตอนหลายจุดหลายที่นี่ที่เราทำ เนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้จ้ามารีวิว ติด power isuzu isuzu อะไรอีกแล้ว
ตอนทอง
isuzu มังกรทองจ้า
ตั้งทองโลกเขียน